สวัสดีค่ะ มีรถครอบครัวสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota wish สองจุดศูนย์ Q Limited นะคะ เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ มี moonroof เป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังแนวสปอร์ตนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ moonroof เป็นระบบไฟฟ้านะคะ คันนี้เป็นเบาะสามแถวฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ต่อพับได้ค่ะ สภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวสภาพสวยๆนะคะ คันนี้เลยค่ะ เบาะพับได้ด้วยนะคะ คันนี้มีระบบ วี เอส ซี ด้วยค่ะ Q Limited ค่ะ คือเข้ามาใหม่เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ Toyota wish รถหายากมากๆเลย แล้วรถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ Airbag คู่เบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ Toyota wish สองจุดศูนย์ Q Limited Gear Auto คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ